กูไม่เคยด่านะไอ้เหี้ยมึงจำเสียงด้วยไอ้สัตว์อย่างโง่
ฮะ ฮะ จำไว้นะมึงจำไว้ให้มึงจำไว้ว่าแม่มึงก็มานั่งเลียไข่กู
จำพ่อมึงดิไม่มีค่าไอ้สัตว์ มึงเอาที่อยู่มาไอ้เกต
เอาแม
กูอยากตบห่น้ามันจริงๆเลยไอ้สัตว์
มึงมานั่งเลียไข่กู
มึงรับสายกูดิไอ้สัตว์
แม่มึงมานั่งเลียไข่กู
มึงรับสายกูตอนนี้เลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรแม่มึงแม่มึงเหี้ย
นะไอ้จำ
มึงรับ
อะไรควาย
ไว้
สายกูดิไอ้เหี้ย
เอสเรียแม่มึงไอ้สัตว์จะขับรถ
จำไว้นะ
ไปควายตัวสลับ
ไหนวะไหน
เว้ย
สลับกันเอาไป
วะไอ้ปากดีอยู่ไหนวะชื่อเพลงชื่อเพลง
ไป อยู่ที่ไอ้สัตว์
โง่ไอ้สัตว์
เพลงไหนวะ
เปิดเพลงต่อไอ้เหี้ยฟัง3รอบแล้วแค้นกูจัดสงสัยไม่มีที่ลงใช่ปะล่ะเพราะเราไม่ผ่านเพลงใช่ปะล่ะ
โอ้ผมนึกว่าจะเก๋าไอ้สัตว์มีแต่ควยนี่แหละไอ้เหี้ย
ไอ้ที่มัน เปิดเพลงให้ตัวมันฟังนะ
แน่จริงมึงเอาที่อยู่มึงมาเลยเกตกูหมดความอดทนกับคนอย่างมึงแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะให้คนไปลากมึงจริงๆนะไอ้สัตว์
โอ้ยไปรักมา
มึงเอาที่อยู่มาตอนนี้เลยเดี๋ยวกูส่งไปเลยมึงไม่
โอ้ยเหี้ย
ให้หมดไงก็ให้ไปหมดแล้วว่า
ต้องรอไอ้เหี้ย ให้พ่อมึงดิ มึงให้แค่นั้นน่ะ
ให้แม่
ให้แม่มึงดิไอ้สัตว์แล้วใครมันจะหามึงเจอไหมไอ้ควายมึงอย่างโง่ไอ้สัตว์
นี่สัตว์ ไอ้สัตว์เอา เขาไม่พอใจก็ไม่ต้องคุยเลยเขาไม่พอใจไม่ต้องคุยเลย
สมองอ่ะ กูต้องการที่อยู่เลยเห็นมึงแน่นักแน่หนาไอ้สัตว์แน่แต่ปาก
เนี่ย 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 เนี่ยเนี่ยกูให้
ควย
ฟังกูนะมันไม่ใช่คนจริงไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
แล้วเนี่ย
เออไอ้สัตว์
แล้วฟังปอปอดีเมื่อก่อนน่ะแหมไอ้สัตว์ชั่วโมง15 บาทที่ปัญญาฟังมาเล่นเลย
ควย นี่ไอ้เกต กูจะบอกให้มึงนะไอ้สัตว์มึงเก็บปากที่มึงปากดีๆอย่างเงี้ยมาอมควยกูดีกว่าไอ้สัตว์
เหี้ย
กูบอกให้
เออไปดูดวะได้เงินเหี้ย ดูดดังจวบอะนะ
ไอ้เหี้ย ปากดีๆเนี่ยมาอมควยกูนี่เดี๋ยวกูให้ตังค์ด้วยดีมาดีฮะ
อย่างเงี้ย
สัตว์เย็ดแม่ มีควยนี่ไอ้สัตว์เก่านักเหรอไอ้เหี้ยเรียกคนนั้นน้องคนนี้น้องเดี๋ยวกูจะตบให้เดี๋ยวก่อน แม่ไอ้สัตว์
โอ้พ่อลูกมาถามหาลูกปืนนะไอ้เหี้ย <chuckles>
อายุไม่ใช่อายุมึงเท่าไหร่อะกูไม่ได้สนเลยเหี้ยไม่ใช่พ่อกูได้วยซ้ำไอ้สัตว์ จำไว้ไอ้เหี้ยอย่าปีนเกลียวโง่ คนละรุ่นแล้วไอ้สัตว์มึงกับกูอะ หวย พูดมึงยังไม่มีวุฒิภาวะเลยไอ้สัตว์ คำพูดยังโง่เลยเหี้ยหลอกเด็กไปวันๆนะดิไอ้สัตว์
ต้องให้คนนู้นคนนี้มาเคารพเหรอไอ้เหี้ยไม่มีใครเคารพมึงแล้วทุกวันเนี้ยรู้เปล่า
ไปเอาแม่งมาเลียไข่กูนะอย่าลืมนะ
บอกให้นะ
เรียกแม่มาเรียกแม่
แมวที่กูเลี้ยงไอ้แพงกว่าชีวิตมึงอีกไอ้สัตว์
เรียกแม่มาเข้าว้าเฉยเลย เป็นเหี้ยอะไรสัตว์กูบอกแล้วเหรอ
อย่าปานออกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้สัตว์ไปแล้ว
คลั่งอะแม่ไป ไอ้เหี้ยกูขี้อมเหรอฮะกูขี้อมที่แม่มึงตายใช่เปล่าเลยคลั่งขนาดเนี้ย
โอ้
ฮะ
อันนี้ผมนึกว่าเบบี้ชาร์กจะเก่ากว่านี้นะเนี่ยเห็นท้าตีคนนั้นคนนี้ที
เอาเหี้ยแล้วกระจอกไอ้เหี้ยนี่กูจะบอกให้มันตัวกระจอกเลยนะเว้ยลำพังนะมันมานะมันยังไม่กล้าคุยเลยมันโดนด่ามันออกหนีตลอดไอ้เหี้ยเนี่ยกระจอกจัดอะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเด็กปลายแถวไอ้เหี้ยนี่กูจะบอกให้นะถ้าอย่างตรงอย่างมึงนะนี่กดบล็อกกูเลยนะ
นี่นะไอ้เกต
เนี่ยจำไว้นะมาเลียที่ตีนกูซะ
จำอะ ไม่จำอะไอ้เหี้ยขี้กากไอ้เหี้ย
มึงจำไว้
กูเคยเจอ
ออกเกินไอ้สัตว์
เกต
นะเกสคนแบบมึงอะกูเคยเจอนะไอ้สัตว์
นะอย่าลืมอย่าลืม เฮ้ย
นี่นะไอ้เกต
เฮ้ย
เดี๋ยวกูจะบอกให้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไร
สักแค่หลังอ่ะ
โอ้รถ
เหี้ยอะไร
มึงไม่ต้องมา
กันมายังไงยังไง มามา
ตรงอย่างเงี้ยโดนกระทืบนะไอ้เหี้ยเอาจริงนะเว้ยอย่าไปเรื้อนข้างนอกนะมึง
โอ้รถพ่อมึงโดนกระทืบไอ้สัตว์
นี่ ไอ้เกตกูบอกเลย
มึงกล้าพูดอย่างเงี้ยเหรอ
มึงอะสักแค่หลังอะมึงไม่ต้องมาพูดกับกูเลยไอ้สัตว์
อะไร
สักแค่หลัง
อะไร
เหี้ยอะไรสัตว์
โง่ๆอะไม่ต้องเออ
สักแค่หลังกูสักยันหน้าไอ้เหี้ยมึงอะกะลัว
โอ้โหเกตเออเกตเกตเกต
มึงพ่อบ้านแดนไหนแดนไหน
กูไม่ใช่พ่อบ้านไอ้สัตว์
เจอฝั่งทนไหม
อา
กูไม่เคยเข้าคุกด้วยซ้ำมึงอย่าอ้างนะมามาเกตมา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 
ฝั่งทนไหม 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 โอ้
เออ
มามามาเกตมา
เดี๋ยว เงียบก่อน
ไปกิน
แล้วกูก็ไม่ใช่แดนไหนด้วยไอ้เหี้ย
เงียบก่อนเดี๋ยวเงียบก่อนเดี๋ยวเงียบก่อนพรุ่งนี้วัดไหมไหนบอกฝั่งทนไม่มีบ้านไหนใช่ไหม
กูไม่เคยติดคุกอย่างโง่ไอ้สัตว์กูมี
มันพูดอะไรวะ
ไอสัตว์มึงบอกตะกี้ฝั่งทนไม่มีบ้านไหนหรอกมึงสักหน้าแล้วกะโหลกกะลาฮะไม่เป็นไร
เงิน ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพูดมาดิพูดมาดิ
เดี๋ยวมีเยอะเดี๋ยวมีเยอะเดี๋ยวมีเยอะไหนไหนน้องมึงไหนอ่ะน้องมึงไหนมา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 
โอ้โหเกตเกตเกต เกตมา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 เอาซอยมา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 แชทส่วนตัวกูมาเลยมา
ขอ นะ
จะได้จบจบปัญหาเลยมา
เออโถไอ้หนู
มาเกตมาจะได้จบปัญหาเลยมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมแบบว่ามันอะไรวะเนี่ย โอ้ย
เกต
อย่างนี้ไม่ได้ดิแม่ง Discord มัน Discord ไม่เปลืองตังค์มันต้องตัดแล้วอ่ะอย่างเงี้ย
แล้วอะไรวะ
ควยอะไรไอ้สัตว์ มึงควยอะไรเกต
อะไรของมันวะอะไรของมันวะไอ้เหี้ยมันหลอนแล้วไอ้สัตว์อย่างงี้ไม่ได้ดิเหี้ยอะไรไอ้ควายไอ้เหี้ยลายมึงยังเรื้อนอยู่เลยแหม
มึงเป็นควยอะไรไอ้สัตว์
มึงบ้าโยกังจัดไปสักเซตพ่อค้าไว้ข้างหลังมึงเหรอฮะเซต EXP อะไอ้เหี้ยมังกรควยโคตรเรื้อนเลยไอ้เหี้ยมังกรจิ้งเหลนดินไว้ไอ้สัตว์หือ
เออ แค่มือกูยังเยอะกว่ามึงอีกไอ้สัตว์กูสักแขนเนี่ยยังแพงกว่าหลังมึงด้วยซ้ำไอ้สัตว์ จะบอกให้ อย่าเอาลายสถุนสถุนมาเทียบไอ้เหี้ยแล้วไม่ต้องมาถามว่ากูอยู่แดนไหนไอ้สัตว์กูไม่เคยติดคุกเพราะกูไม่ใช่ไอ้ขี้คุกกูมีเงินไอ้สัตว์จบนะ แค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยธรรมดาไอ้เหี้ยมันไม่มีเงินอะเนาะมันก็ต้องอยู่แต่คุกอะเนาะไอ้เหี้ย Baby Shark อะ ไม่เคยติดด้วยไอ้สัตว์จำเขามาแล้วพูดต่อ
คิดด้วยไอ้เหี้ย
ไปดีกว่าว่ะว่าไปเหอะจริงๆไร้สาระไอ้เหี้ยเงียบไปแล้วไอ้สัตว์
อยู่ๆลากกูไปชนกับอะไรนะฝั่งทนฝั่งทนทนหน้ามึงไอ้สัตว์
ไปฟังเขามาอีกทีนึงอะ
ไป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 
เออมีแต่ควยให้เนี่ยมึงจะเอารูปที่กูเปิดกล้องกันในวัดดาวเปล่า ไอ้สัตว์อย่างโง่เลอะเทอะนะไอ้สัตว์
ตะกี้ข้างบ้านเคาะดิกูดูทรงแล้วแหกปากดังมาหน่อยอะ
มึงนี่ เออ ไอ้เหี้ยพวกนั้นยังอยู่ปอยเปตกันอยู่เลยอย่าว่ากูไม่รู้ไอ้สัตว์ทำเว็บอยู่ปอยเปตนั่นเป็นเจ้าของเว็บนะไอ้เหี้ยอย่าว่ากูไม่รู้ไอ้สัตว์
เฮ้ย เอางี้เอางี้
ไม่เอาอะไม่
อย่าอย่า
ถ้ามึงพูดบอ
เอาอะไรค่ะ
อย่ามาเล่นกับกูนะเกสไอ้สัตว์กูบอกเลย
กว่า ถ้ามึงพูดบอกว่ามึงพูดคนพูดนะแต่กู save นะมึงบอกว่า
อ่ะ
แม่มึงตายเซฟด้วยอันเนี้ย
มึงบอกว่ามึงเปิดรูปวันเอวดาวใช่ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะเอาเปล่า
เซฟด้วยแม่มึงตาย
มึงจำกูพูดได้นะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
กูขอท้า
ทำไม
ทำเว็บอยู่ปอยเปตด้วยอ่ะมึงไปถามมาดิมันทำเว็บอยู่ปอยเปตจริงเปล่ามันเจ้าของเว็บอ่ะไปถามมาดิ
ตีเลย
มึงไปถามเลย
ไอเน่น้องกูมึงมาพรุ่งนี้เลย
สตาร์เวกัสอ่ะมึงไปถาม ไอ้สัตว์
ออกแม่มึงอะไอ้เหี้ยเขารู้จักกู
กูขอท้าตีมึง
เออ
ทำไอ้สัส
ตัวตัวไอ้เย็ดแม่มานี่
ไอ้สัตว์มึงไปถามเลย
มาไม่พรุ่งนี้เลย
โอ้โหมาเหอะเกตจะวันไหนก็ได้เกต
ไม่ต้องพรุ่งนี้
<chuckles> เออเอาดิเอาดิไม่ปาลูกกะหรี่นะเอาเปล่าเอาเปล่าไม่ปาลูกกะหรี่นะ
เอาวันนี้เลยเกตพรุ่งนี้มานานเอาวันนี้เลยเกต
วันนี้วันนี้วันนี้เลยวันนี้เลย
เอสไม่ปาลูกกะหรี่นะไม่ปาลูกกะหรี่นะไม่ปาลูกกะหรี่นะโอเคป่ะ
เออมามา อาลูกกะหรี่เลยนะ
ถ้ามึงไม่มามึงลูกกะหรี่นะ
อ่า
แต่ถ้าไม่มาลูกกะหรี่นะ
โอเค โอเค
เอาเปล่าเอาเปล่า
ได้ได้ได้เกตได้
เอาไอ้ไม้ขอย
มึง
เลย
สัตว์เหี้ย
อย่าลืมนะ
เออไม่ลืม
ได้เดี๋ยวฉันจะโทรหาตั้งแต่10 โมงเช้าเลยเกต
โอ้ไม่ต้องโทรหาดิกูโทรหามึงทุกเวลาเลยแหละไอ้สัตว์
ทุย
เออไปหลับไปหลับเก็บแรง
<laughs>
โอ้ไอสัตว์เย็ดเคมึงคิดว่ากูไม่รู้จักเลยสำเร็จเหรอเอามาดิมาดิ
ก่อน ใครวะ
มันใครวะมึงพูดถึงใครอะ
เออมึง
ใครวะ มึงพูดถึงใครอ่ะ
รู้จักกูน้อยไปเออมา
มึงพูดถึงใครอะมึงพูดถึงใครอะเด็กเปรตวะ
มึงพูดถึงใครอ่ะ อะไรเหล่สามเหล่
มึงพูดอะไร
เหี้ยตาเหล่เหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบให้ตาเข้าเลยไอ้เหี้ย
เออมึงจักออสบางซื่อเปล่ามึงจักออสบางซื่อเปล่า
ฮะ
มึงอะรู้จักกูไปฝ่ายแม่มึงอะถามแม่มึงรู้จักพวกกูป่ะไอ้เหี้ย
อะไรนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอาจานออสมาอ้างเฉยไอ้สัตว์
มึงรู้จักออสบางซื่อเปล่า
ใครนะ
มึงอะรู้จัก
เดี๋ยว
กูถามว่ารู้จักออสบางซื่อเปล่า
เขาดีป่ะไอ้สัตว์นะมึงอะรู้จักเขาดีป่ะไอ้สัตว์
ออสบางซื่อ
มันเป็นแม่มึงเหรอมันเป็นพ่อมึง
มึงพูดดีๆนะมึงพูดดีๆนะเดี๋ยวกูแคปนะพูด
มันเป็นพ่อมึงเหรอมันเป็นพ่อมึงเหรอ
กู
มันเป็นพ่อ
ดีๆนะ
ถามหน่อยดิ
มึงเหรอแคปมันเป็นพ่อมึงเหรอ
เออกูถามหน่อยดิแล้วเขามายุ่งเหี้ยอะไรกับมึงอ่ะ
เขาเป็นพี่ชายกูไง
อ่ะ โอ้โห
มึงแน่ใจป่ะว่าเขาพี่ชายมึงมึงแน่ใจป่ะ
เบาหน่อยเกตเบาหน่อย เกตเกต
ถามเขายังไงเนี่ย
เกตมึงฟังกูนะเกต มึงจะมีพี่กี่คนแล้วแต่มึงเลยแต่กูมีเงินนะจบไหม
เออแล้วมึงคิดกูไม่มีเหรอ
อ่า
ไม่มีอ่ะขี้คุกมึงอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
ขี้คุกขี้ตารางไอ้เหี้ย
แล้วเดี๋ยวพี่เองจะเสียใจเลยแหละ
โอ้ย
แล้วเดี๋ยวระวังเกมพลิกแล้วน้องจะหน้าแตกนะน้องน้องน้องไม่ต้องพูดกับพี่น้องอย่าปีนเกลียวไอ้สัตว์เลอะเทอะ
อีหนู ระวังหนูเสียใจ มึงอย่าเปลี่ยนเกียว
มึงอะอย่าปีนเกลียวกูไอ้สัตว์
ไม่เตรียมเงินมานะ2 ล้านหนู
โอ้โหน้อง
ไปผ่อนไอดีเหรอ
น้อง
มึงอะมีปัญญาหาป่ะไอ้สัตว์2 ล้านอะ
ไอ้เกต
ไอ้เหี้ยไอดีเงินไอหลักพันยังผ่อนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เกต เดี๋ยวกูจะแคปบัญชีให้มึงดูเลยไอ้เกตเดี๋ยวก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้ดียังผ่อนเขาเลยไอ้สัตว์
นะอย่าลืมนะอย่าลืม
มึงไปเปลี่ยนผ้าม่านหลังรูปที่มึงถ่ายลง YouTube ก่อนเกต
อย่าลืมนะอย่าลืม
ที่นอน background ข้างหลังมึงยังเก่าแก่เลยไอ้เหี้ย
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
ที่นอนก็สกปรกใคร
มึงไปเอาตังค์ไหน
อย่าลืมอย่าลืม
เข้าบ้านก็โค
มา
อย่าลืมไม่ไปจริงเปล่าเดี๋ยวกูแท็กหาเลย
วิดมาเนี่ยบอกเลย จริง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 เดียว
อาจ้ะๆ
ผ่อนได้ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่มึงเออเอ้ยไม่แท็กเบอร์โทรให้กูหน่อย
ๆๆๆๆ
แท็กแม่มึงไอ้สัส
ไม่ แท็กแม่มึงดิโทรไปเมื่อกี้ไอ้สัตว์มึงยังไม่รับเลยไอ้เหี้ยมึงก็ดูเบอร์โทรล่าสุดดิควาย
ไอสัตว์ที่คุยกูยังไงอะ
อ้าว
คุยกับแม่มันอย่างนั้นอ่ะถ้าคุยยังไงงั้นก็อย่างนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงรั่วเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ เป็นควยอะไรนักหนาวะไอ้สัตว์
อะไรลูก มีความจริงของมึงเลยอะอะไร มึงหัดบางทีมึงต้องทำหัดอะไรที่แบบมันมีความเป็นจริงกับชีวิตตัวตนมึงมั่งมึงรู้ปะ
ฮะ
มันเรื่องอะไรนะกลางวันเป็นผู้หญิงกลางคืนเป็นผู้ชายนะ
เออมึงต้องคิดนะ
มันตุ๊ดเหรอ มึงอะต้องคิดนะมึงอะต้องคิด
ฮะ
บางทีไม่ใช่ว่าด่า
เดี๋ยวๆๆๆมึงอ้างใครนะอ๊อดบางซื่ออย่างงี้เหรอ
แม่งป่ะ
เมื่อกี้ที่มึงอ้างอ่ะใช่ไหม
อ๋อเทคความชื่อ
เออเขา มันอ้างอาจารย์ออส
เออ เดี๋ยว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 
มันอ้างอาจารย์ออส
อ่า
อาจารย์ออสใช่ มึงถามอาจารย์ออสเลยรู้จักกูไหม
มึงว่ามึงอ้างอาจารย์ออสเหรอ อ่า ได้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 
อ้างเขาไปทั่วไม่รู้จักเขาหรอกไปจับเขา
อ่ามึงถามเลย
มึงเป็นน้องมึงเป็นน้องเขาใช่ไหม
มาไอ้เหี้ย
อ่าใช่
อ่าโอเคโอเคโอเค
เขาถามว่าไอ้เสี่ยวที่ไหนวะไอ้เนี่ย
ได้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 
ไอ้หน้าติ่มนี่มันคือใครวะอย่างเงี้ยทำไงอะ
เดี๋ยวก็รู้
เออถามเลย
ไอ้หน้าติ่มนี่คือใครวะพี่อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะ
เดี๋ยว
แล้วถามอาจารย์เบียร์ด้วยรู้จักกูไหมว่ากูน้องอาจารย์เบียร์ไหม
เออไม่ต้อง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 
ไม่ต้องถามคนเยอะแยะหรอกไอ้เหี้ย
เขาเป็นพี่มึงใช่ไหมเขาทำงานอะไรเขาทำงานอะไรเขาทำงานอะไร
ไม่ต้องถามเขาหลายคนเลย เออ
เขาทำงานอะไรเขาทำงานอะไร
<chuckles>
ฮัลโหลฮัลโหล
เออ
หลวงพ่อมึงดิเหี้ยเกี่ยว
คุย
เออ
เหี้ยอะไรมึงอ่ะ
อะไรสัตว์แล้วเป็นคุยอะไรพ่อไงสัตว์
<chuckles>
ป่วยพ่อมึงดิกู bye bye แล้วพูดอย่างเงี้ย bye bye นะ
ควายถามอาชีพพี่มึงยังไม่รู้เลยหน้าโง่
bye bye นะสวัสดี
ควายแล้วมาอ้างไอ้ควาย
เอาออส
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเฮียกำหมัดเลยสัตว์เอ้ย
บางซื่อเมื่อไหร่พี่
สัตว์
เฮียกูนั่งฟังทนฟังได้ไงวะเนี่ย
<chuckles>
โอ้โห
เหี้ย
แต่
โลก
กูกลับดีได้ไม่มีใครกลับตามกูเลย
กู ที่รู้อย่างหนึ่งนะกูจะไม่ทะเลาะกับพวกมึงแน่ๆ
กลับอยู่แล้วไปตี <unintelligible>
เออเหี้ย
ไอ้เฮียกูด่าไม่ทันกูด่าไม่ทัน
อ้างอย่างนั้นอ้างอย่างนี้เหี้ยพอจะเอาจริงๆไหมไม่
ขอโทษ